เทคโนโลยีชีวภาพทางการเกษตร เทคโนโลยีชีวภาพ คือ การประยุกต์ใช้ศาสตร์ความรู้ต่างๆ เช่น ชีววิทยา เคมี ความรู้ทางด้านการเกษตร เพื่อพัฒนาจุลินทรีย์ การดัดแปลงยีน ปรับปรุงพืชหรือสัตว์ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นการผลิต หรือกระบวนการของสินค้าหรือบริการ เพื่อใช้ประโยชน์เฉพาะอย่างตามที่เราต้องการ โดยสามารถใช้ประโยชน์ทางด้านต่างๆ ซึ่งปัจจุบันมีการใช้อย่างแพร่หลาย เช่น ด้านการเกษตร ด้านอาหาร ด้านสิ่งแวดล้อม และด้านทางการแพทย์ เทคโนโลยีชีวภาพทางการเกษตร คือการนำเทคโนโลยีชีวภาพมาใช้ประโยชน์ในการพัฒนาการเกษตรทางด้านพืช สัตว์ และจุลินทรีย์ที่เกี่ยวข้องกับการเกษตร การดัดแปลงยีน ปรับปรุงพืชหรือสัตว์ให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ ธุรกิจ และแนวทางการแก้ไขปัญหาด้านการเกษตร ซึ่งปัจจุบันมีการใช้อย่างแพร่หลาย เช่น การใช้ประโยชน์จากจุลินทรีย์ในดินเพื่อกระตุ้นให้เกิดการเติบโตและทนต่อสภาวะแล้ง ทนทานต่อวัชพืช ลดการใช้ปุ๋ย ยาฆ่าแมลง หรือแม้แต่การปรับปรุงพันธุ์สัตว์ให้ทนทานต่อโรคระบาด งานด้านเทคโนโลยีการเกษตร มี สาม ด้าน คือ หนึ่ง พันธุศาสตร์โมเลกุล เป็นงานที่ศึกษาถึงความแตกต่างระหว่างสิ่งมีชีวิตในระดับสารพันธุกรรม หรือ ดี เอ็น เอ ซึ่งสามารถบอกถึงความแตกต่างได้ละเอียดและแม่นยำมากกว่าการแยกความแตกต่างจากสิ่งที่เห็นภายนอก ทั้งนี้โดยการนำคุณสมบัติของ ดี เอ็น เอ ที่มีลักษณะเฉพาะและมีความแตกต่างกันในสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดมาตรวจสอบด้วยวิธีการต่างๆของงานด้านพันธุศาสตร์โมเลกุล สอง การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืช เป็นวิธีการเพาะเลี้ยงเซลล์หรือชิ้นส่วนต่างๆของพืชให้เกิดการเจริญเติบโตหรือเกิดการเปลี่ยนแปลงตามความต้องการบนอาหารสังเคราะห์ ภายใต้สภาพแวดล้อมของการเพาะเลี้ยงที่สามารถควบคุมได้ เทคนิคการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อก่อให้เกิดประโยชน์หลายประการ เช่น เพื่อการขยายพันธุ์เพิ่มจำนวนต้นพืชให้ได้ปริมาณมาก เพื่อการปรับปรุงและคัดเลือกพันธุ์พืชให้มีลักษณะตรงตามความต้องการ รวมทั้งเพื่อการกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรมให้เกิดพันธุ์พืชใหม่ที่มีลักษณะแตกต่างไปจากเดิม สาม การส่งถ่ายยีน เป็นงานที่อาศัยความรู้และวิธีการต่างๆของงานด้านพันธุศาสตร์โมเลกุลและการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชมาใช้ร่วมกับเทคโนโลยีการส่งถ่ายยีน เพื่อส่งถ่ายยีนหรือหน่วยพันธุกรรมที่ทำหน้าที่ควบคุมการแสดงลักษณะต่างๆในสิ่งมีชีวิตที่ต้องการ เข้าสู่พืชหรือสัตว์เป้าหมาย ทำให้เกิดการเพิ่มหรือเปลี่ยนแปลงลักษณะทางพันธุกรรมแก่พืชหรือสัตว์ให้มีลักษณะตามความต้องการ การนำไปใช้ประโยชน์ด้านการเกษตร การนำไปใช้ประโยชน์ก็คือ เทคโนโลยีชีวภาพช่วยให้เกษตรกรมีเครื่องมือที่สามารถทำให้การผลิตมีราคาถูก และสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้มากขึ้น ตัวอย่างเช่น พืชเทคโนโลยีชีวภาพบางแห่งสามารถออกแบบมาเพื่อทนต่อวัชพืช และยังทำให้ควบคุมวัชพืชง่าย มีประสิทธิภาพมากขึ้น ขณะนี้พืชผลอื่น ๆ อยู่ในขั้นตอนการวิจัยและพัฒนา แม้ว่าจะเป็นไปไม่ได้ที่จะรู้ได้อย่างแน่นอนว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่เทคโนโลยีชีวภาพจะมีการใช้ประโยชน์อย่างแน่นอนในทางการเกษตรที่หลากหลายในอนาคต พืชดัดแปลงพันธุกรรมได้รับการพัฒนาเพื่อวัตถุประสงค์ที่เรียกว่า ไฟโทรีมีเดียชัน ซึ่งพืชจะล้างสารพิษในดินด้วยการดูดซับสารมลพิษออกจากดิน เพื่อให้ได้คุณภาพดินที่ดีขึ้นในบริเวณที่ปนเปื้อน เทคโนโลยีชีวภาพอาจใช้ในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อให้สัตว์สามารถใช้สารอาหารที่มีอยู่ในอาหารได้อย่างมีประสิทธิภาพ และลดการทิ้งของเสียลงแม่น้ำได้อีกด้วย ประโยชน์ของเทคโนโลยีชีวภาพทางการเกษตร การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีชีวภาพในการเกษตร ส่งผลให้เกิดประโยชน์แก่เกษตรกร ผู้ผลิตและผู้บริโภค เทคโนโลยีชีวภาพช่วยในการควบคุมแมลงและการจัดการวัชพืชได้อย่างปลอดภัยและง่ายขึ้น เทคโนโลยีชีวภาพทางการเกษตรได้รับการใช้ปกป้องพืชจากโรคร้ายแรง เช่น ไวรัสมะละกอในใบมะละกอที่รุนแรงถึงขั้นมีคนคิดว่าจะทำลายอุตสาหกรรมมะละกอของฮาวาย แต่สุดท้ายมะละกอก็ทนต่อโรคได้ผ่านทางพันธุวิศวกรรม สิ่งนี้ช่วยให้อุตสาหกรรมมะละกอของสหรัฐยังคงดำเนินต่อไปได้ พืชเทคโนโลยีชีวภาพสามารถทำฟาร์มได้ผลกำไรมากขึ้น โดยการเพิ่มคุณภาพของพืช และในบางกรณีอาจเพิ่มผลผลิตได้ พืชเทคโนโลยีชีวภาพอาจทำให้ลักษณะคุณภาพที่ดีขึ้น เช่น ระดับเบต้าแคโรทีนในข้าวที่เพิ่มขึ้น เพื่อช่วยในการลดการขาดวิตามินเอและปรับปรุงองค์ประกอบของน้ำมันในคาโนล่าถั่วเหลืองและข้าวโพด นวัตกรรมดังกล่าวอาจมีความสำคัญมากขึ้นในการปรับตัวในบางกรณี เพื่อลดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ จะเห็นได้ว่าเทคโนโลยีชีวภาพทางการเกษตรถูกพัฒนาขึ้นเพื่อให้ผลผลิตทางการเกษตรของเกษตรกรมีคุณสมบัติพิเศษในหลาย ๆ ด้าน ทั้งการผลผลิต การทนทานต่อภัยแล้ง โรค และแมลงศัตรูพืช หรือปัจจัยด้านการเจริญเติบโตต่าง ๆ ซึ่งนับเป็นเรื่องที่ดีที่ปัจจุบันการเกษตรถูกพัฒนานำเทคโนโลยีและนวัตกรรมต่าง ๆ มาปรับใช้อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้การเกษตรด้านต่าง ๆ ถูกพัฒนาไม่แพ้การพัฒนาด้านอื่น ๆ ของสังคม